สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนครับ สำหรับชั่วโมงนี้อยู่กับคุณครูอนุชิตนะครับ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาพวกเราทำแบบฝึกครับ แล้วก็จะมีการเก็บคะแนนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้เราเตรียม แบบฝึกหัดวิชา สังคมศึกษาแล้วก็หนังสือนะครับ เตรียมขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 116 นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 116 นะครับสำหรับแบบฝึกหัด แล้วก็หนังสือให้เปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ การเรียนรู้ที่ 8 เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้ ทีนี้ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 116 แล้วก็ ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูนะครับ สำหรับหน้า 116 นักเรียนเห็นไหมครับ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โจทย์ก็ถามว่า นักเรียนจะทำอย่างไรหากพบว่าร้านค้าในตลาดร้านหนึ่งนำอาหารกระป๋องที่หมดอายุ และกระป๋องที่มีสภาพบุบบิบบูบี้มาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนะก็คือสมมติอาหารกระป๋องที่หมดอายุแล้วก็กระป๋องมันมีรูปร่างไม่สวย มีการบุบบิบแล้วก็นำมาขายให้กับผู้บริโภค นักเรียนจะทำอย่างไรครับนักเรียนไปดูแนวคำตอบได้นะครับ แนวคำตอบก็คือ ให้หลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าจากร้านค้าดังกล่าวนะครับ แล้วก็นักเรียนสามารถบอกพ่อแม่หรือคนที่รู้จักให้รับทราบเพื่อไม่ให้ไปซื้อสินค้าจากร้านนั้น เพราะว่า ถ้าเราซื้อมาแล้ว เราไม่ดูวันหมดอายุ ทีนี้เรากินเข้าไป เราบริโภคเข้าไปจะทำให้ ร่างกายเป็นยังไงครับ เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการตอบใน การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในข้อนี้นะครับ ต่อไปนักเรียนไปดูคำถามทบทวนนะครับสำหรับคำถามทบทวน ในหน้าที่ 116 จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ในข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าปัจจัยใดบ้างที่เป็นตัวกำหนด การบริโภคสินค้าและบริการของผู้บริโภคในข้อนี้อยู่ในหนังสือเราก็มีนะครับ แต่คุณครูสรุปให้แล้วนักเรียนสามารถเขียนตามคุณครูลงไปได้เลยนะครับ ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดการบริโภคสินค้าและบริการ ก็จะมีหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่น ราคาของสินค้าและบริการ รายได้ของผู้บริโภค คุณภาพของสินค้ารสนิยมในการบริโภค การโฆษณา การใช้ระบบเงินผ่อนหรือให้กู้ยืม ปัจจัยเหล่านี้คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะในก่อนหน้านี้คุณครูได้สอนพวกเราไปแล้ว อันนี้ก็คือคำตอบในข้อที่1ในคำถามทบทวน ต่อไปเราไปดูข้อที่2 ข้อที่2โจทย์ถามว่าสิทธิของผู้บริโภค ที่จะได้รับ คุ้มครองตามกฎหมายมีอะไรบ้าง สิทธิของผู้บริโภคที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายมีอยู่ด้วยกัน5สิทธิใช่ไหม5ข้อด้วยกันที่คุณครูได้สอนพวกเราไป ก็จะมีข้อที่1สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร ทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการ ข้อที่2สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าและบริการ ข้อที่3สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ ข้อที่4สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาและข้อที่5สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย อันนี้ก็คือคำตอบ5ข้อที่คุณครู ได้สอนพวกเราไปแล้ว ต่อไปเราไปดู คำถามทบทวนในข้อที่3ในข้อที่3โจทย์ถามว่าหน้าที่เบื้องต้นของเงินมีอะไรบ้าง สำหรับหน้าที่เบื้องต้นของเงินจะแบ่งออกเป็น4ประเภทตามที่คุณครูได้ สอนพวกเราไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในข้อที่1หน้าที่ของเงินในข้อที่1ก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ในข้อที่2เป็นหน่วยวัดมูลค่า ในข้อที่3เป็นเครื่องรักษามูลค่า และข้อที่4เป็นมาตรฐานการชำระหนี้ในอนาคต โอเคครับสำหรับข้อที่3ก็จะมีคำตอบอยู่ด้วยกัน4ข้อให้เราเขียนลงไปนะครับ โอเคครับสำหรับ แบบฝึกหัดที่คุณครูพาทำก็จะมีอยู่ด้วยกัน2หน้าในหน้าที่116แล้วก็หน้า117นะครับ นิดเดียวให้นักเรียนตั้งใจทำทีนี้คุณครูจะเก็บคะแนนนะครับในหน้าที่118ในหน้าที่118แล้วก็ หน้า119หน้า123หน้านะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด3หน้านี้ เป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่8ของเรานะครับ เป็นแบบปรนัยก็คือแบบกากบาทนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน10ข้อนักเรียนตั้งใจทำนะครับ เพราะว่าคุณครูจะเก็บคะแนนเมื่อนักเรียนทำ10ข้อนี้เสร็จให้นักเรียนไปดูในหน้าที่120นะครับ ในหน้าที่120จะมีคำถามอยู่ด้วยกัน3ข้อให้นักเรียนตอบคำถามโดยนักเรียนหา คำตอบได้ในหนังสือในหน่วยการเรียนรู้ที่8นะครับให้นักเรียนตั้งใจทำเพราะว่าคุณครูจะเก็บคะแนนนะครับใน3หน้านี้ โอเคครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้ แบบฝึกหัดทั้งหมด ตั้งแต่หน้า116ถึงหน้า120เมื่อนักเรียนทำเสร็จให้นักเรียนถ่ายภาพแล้วก็ส่งคุณครูประจำชั้นนะครับ งานนี้มีคะแนนนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอ สวัสดีครับ